แล้ววันหนึ่งนะคะหวาก็มีโอกาสได้ไปเจอหนังสือเล่มนั้นโดยบังเอิญ ซึ่งหวาจะค่อยลงรายละเอียดให้ในคลิปต่อไปนะ แล้วหวาก็ได้ทราบค่ะว่าหนังสือเล่มนั้นน่ะคือเป็นประวัติของหลวงปู่ปานวัดบางนมโค ซึ่งพอหวามีโอกาสได้รู้จักกับหนังสือเล่มนั้นหวาก็ได้นำประวัติของหลวงปู่ปานเนี่ยค่ะมาอ่านแบบ กระจะกระจ่างเลยอ่ะจนกระทั่งหวารู้จักประวัติของท่านเลยว่าท่านเป็นใครอะไรยังไงวันหนึ่งนะคะ หวาก็ไปร้านออร์แกนิกร้านหนึ่งที่หวาเป็นลูกค้าซื้อกันมาเป็นโอ้โหเป็น 10-20 ปีเลยตอนที่หวาเดินออกมาแล้วกำลังจะมาเช็คบิลก็ หันไปเห็น packaging ของ product หวาไม่เคยเห็นว่ามีการวางจำหน่ายกับที่ร้านแห่งนี้มาก่อนเลยก็เลยถามน้องเขาไปเล่นๆนะคะว่า อันนี้คืออะไรเหรอคะ น้องเขาก็เลยบอกกับหวามันเป็น เหมือนว่ามันเกี่ยวกับเรื่องปอดคุณหมอท่านนึงมาดิวเอาไว้กับทางร้านที่หวาเป็น member เขาเนี่ยจะเป็นร้านที่ลูกค้าค่อนข้าง high-end ขึ้นไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ strict ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ product อะไรก็ตามที่มาวางในร้านนั้นนะคะก็เท่ากับว่าไม่ใช่ product ธรรมดาทั่วๆไปหวาก็หยิบกล่องนั้นขึ้นมาดูคุณสมบัติมันไปตรงกับอาการของพระคุณเจ้าทุกอย่างเลยแล้วหวาก็ดูข้างกล่องเขาก็เขียนเอาไว้สนใจให้ติดต่อตามเบอร์โทรที่เขาลงเอาไว้บนกล่องนั้นนะและเขาใช้คำว่าคุณหมอคุณหมอ ก็เลยซื้อมากล่องหนึ่งมาที่รถอ่ะ หวาก็รีบโทรเลยนะหวาถามว่าหวาเห็นตรงข้างกล่องเนี่ยเขียนเอาไว้ว่า เป็นคุณหมอขอโทษนะคะที่เขียนไว้ว่าเป็นคุณหมอเนี่ยคุณหมอสมุนไพรหรือว่าเป็นคุณหมอแผนปัจจุบันปลายสายนะคะก็บอกกับหวามาว่า อ๋อผมอ่ะเป็นหมอแล้วท่านก็พูดต่อมาอีกคำหนึ่งค่ะท่านบอกว่าผมอ่ะเป็นหมอ แต่มีโอกาสได้ไปศึกษายาแผนโบราณตำรับของหลวงปู่ปานวัดบางนมโค คุณหมอน่ะก็พูดมาอีกว่า คุณคงไม่รู้จักหรอกนะหลวงปู่ปานวัดบางนมโคอ่ะ เพราะว่าคุณอ่ะเป็นคนรุ่นใหม่หวารีบย้อนหลวงปู่ปานวัดบางนมโคหวารู้จักสิคะทำไมหวาจะไม่รู้จักแล้วหวาก็เลยขอนัดท่านค่ะว่าต้องการจะไปดูว่าท่านมีตัวตนจริงไหมคืออยากไปเห็นด้วยตัวหวาเองอะว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ เมื่อหวามีโอกาสได้ไปเจอคุณหมอเนี่ย ก็ได้เล่าให้หวาฟังค่ะว่าตัวของคุณหมอเนี่ย เป็นคุณหมอจริงๆมีหุ้นส่วนในโรงพยาบาลคุณหมอเนี่ย ก็เป็นมะเร็งที่ปอดท่านก็รู้ตัวนะคะว่าไม่สามารถรักษาให้หายได้ ท่านก็เลยตัดสินใจขายกิจการที่โรงพยาบาลทุกอย่างเลยอยู่แล้วว่ายังไงยังไงตัวเองก็ไม่รอดอ่ะท่านก็เลยมาอยู่ที่บ้านเกิดเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยทำบุญเพื่อเป็นเสบียง ส่งไปในภพชาติหน้าท่านก็เล่าให้หวาฟังก็มีโอกาส ได้ไปวัดวัดหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรีมีใน part ต่อไปที่หวาจะมาเล่าให้ฟังซึ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่หวาบอกเลยว่า มันอัศจรรย์จนกระทั่งว่าถ้าเกิดไม่มีคนอยู่ในเหตุการณ์กับหวาเนี่ย เหมือนหวาแต่งเรื่องขึ้นมาเลย มันร้อยเรียงเป็นเรื่องเป็นราว ที่ทำให้หวาเนี่ย ขนลุกในปาฏิหาริย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มาของยามันก็เกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ พระภิกษุรูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ที่ป่าช้าตรงนั้นน่ะ แล้วพอคุณหมอเดินผ่านทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านบอกว่าตอนที่ท่านเดินออกมาจากวัดน่ะ หลังวัดหรืออะไรนี่แหละ มันจะเป็นป่าช้า ท่านก็ทักคุณหมอ ท่านพูดได้ถูกต้องด้วยนะคะ ว่าตัวคุณหมอเนี่ยเป็นมะเร็งที่ปอด ซึ่งตรงนี้คุณหมอบอกว่า หมออึ้งมากเลยอะตอนนั้น แต่ด้วยความเป็นหมอจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆไง หลวงพ่อรูปนั้นนะคะ ก็ทักคุณหมอว่า โยมหมอ โรคที่โยมหมอเป็นเนี่ย อาตมารักษาให้หายได้ แต่โยมหมอต้องสัญญากับอาตมาอย่างหนึ่งว่า โยมหมอเนี่ยให้มารับช่วงต่อจากท่านเนี่ย เพื่อส่งต่อคุณสมบัติของยาเนี้ย ให้กับผู้คนต่อไป คุณหมอท่านก็พูดให้หวาฟังนะคะ ว่าตอนแรกเนี่ย หมอไม่เชื่อเลย ก็คนเป็นหมอนะคะ อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ ตามที่เขาเรียนมา เขาก็จะไม่เชื่อ ซึ่งอันนี้หวารู้ดีเลยนะคะ หลวงพ่อคะก็บอกว่าถ้าโยมหมอรับปากกับอาตมาเนี่ย อาตมาก็สามารถที่จะรักษาโยมหมอได้ โยมหมอก็ลองกลับไปคิดดูเอาก็แล้วกันนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก็บอกกับหวานะคะ ว่าภรรยาของท่านเนี่ยก็บอกว่า พี่หมอคือพูดง่ายๆอ่ะว่าไหนๆมันรักษาอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ ก็ลองเชื่อหลวงพ่อดูสักครั้งก็ไม่เห็นจะเป็นไรกลับบ้านไปคืนนั้นอ่ะคุณหมอก็ทรมานจากอาการของโรคมะเร็งอ่ะนะคะ พอวันรุ่งขึ้นอ่ะ คุณหมอก็ตัดสินใจกลับไปหาหลวงพ่อ โดยที่คุณหมอเนี่ยยอมที่จะรับสืบ ช่วงต่อมาจากหลวงพ่อท่านนั้นนะคะ หลังจากที่ได้รับสืบทอดในเรื่องของตำรับยาแล้วก็นำมาใช้กับตัวเอง คุณหมอก็หายจากอาการของ โรคมะเร็งที่ปอดที่ท่านเป็น ซึ่งในทางแผนปัจจุบันน่ะมันรักษาไม่ได้แล้วแต่ท่านได้ตำรับยาจากหลวงปู่ปานที่วัดบางนมโคที่ผ่านจากหลวงพ่อหนนะคะ แล้วท่านก็หายขาด จนกระทั่งท่านสืบทอดตำรับยาอันนั้น และหวาก็ไปเจอที่ร้านสุขภาพตามที่หวาบอก แล้วหวาก็มีโอกาสได้นำยาตัวนั้นค่ะ กลับมาถวายพระคุณเจ้า และคุณหมอก็เป็นคุณหมอจริงๆ และก็เป็นมะเร็งที่ปอดรักษาไม่ได้จริงๆ และจนกระทั่งได้มีโอกาสมาเจอกับหลวงพ่อหน ซึ่งเป็นผู้ที่ สืบทอดตำรับยาของหลวงปู่ปานจากวัดบางนมโค นี่คือพุทธานุภาพอันหาประมาณมิได้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ หวาเองก็ไม่ทราบจะใช้คำไหนมาพูด แต่นี่คือประสบการณ์ตรงจริงๆที่เกิดขึ้นกับหวาค่ะ